หนึ่งคนยืนหยัดหนึ่งศตวรรษเสมพริ้งพวงแก้ว ประกาศเกียรติแน่แน่วประจักษ์แล้วผลความดี
น้อยคนที่จะมีอายุยืนยาวนานถึง1ศตวรรษค่ะแต่ว่าน้อยคนยิ่งกว่าที่จะใช้เวลา1ศตวรรษนั้นประกอบคุณความดีนะคะแล้วก็ยืนหยัดในอุดมคติอุดมการณ์สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามสู่สังคมได้อย่างเช่นท่านนะคะวันนี้ค่ะเพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตเป็นการร่วมยินดีในคุณงามความดีของท่านนายแพทย์เสมนะคะเราจึงจะได้ขอเรียนเชิญนายแพทย์ภิรมย์กมลรัตนกุลค่ะอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวต้อนรับและเชิญเข้าร่วมขบวนการประกาศเกียรติคุณสืบสานแนวคิดวิถีชีวิตการทำงานศาสตราจารย์นายแพทย์เสมพริ้งพวงแก้วที่มีต่อสังคมไทยสู่คนปัจจุบันและอนาคตค่ะ
อย่างที่ท่านพิธีกรได้กล่าวแล้วนะครับว่า น้อยคนที่จะมีชีวิตยืนยาวถึงหนึ่งศตวรรษ แต่น้อยคนยิ่งกว่า ที่จะยืนหยัดในอุดมคติ และอุดมการณ์เพื่อสังคมได้อย่างมั่นคงเป็นแพทย์ต้นแบบ ผู้มีคุณูปการต่อสังคมไทย มิแต่เฉพาะในด้านการแพทย์ สาธารณสุขและการพัฒนาสุขภาพอนามัยเท่านั้น แต่ยังมีผลงานเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ทั้งในด้านการเมือง การศึกษาและการพัฒนาสังคม ท่านจึงมีบทบาทที่หลากหลายและได้รับความเคารพนับถือ จากผู้คนในแวดวงต่างๆท่านเป็นครูที่ลูกศิษย์ศรัทธาและเคารพรัก เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่โลกยอมรับ ชีวิตและผลงานของศาสตราจารย์นายแพทย์เสมพริ้งพวงแก้ว เป็นเรื่องราวทรงคุณค่าที่ชนรุ่นหลังควรได้ศึกษา เพราะไม่เพียงเป็นชีวิตในช่วงการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญเช่น โรงเรียนแพทย์ในยุคแรก หรือการปฏิรูประบบสาธารณสุข แต่ชีวิตท่าน ยังเป็นตัวอย่างของการทำงานที่สร้างแรงบันดาลใจ และมีคุณค่าต่อการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการไปปราบอหิวาตกโรคที่อัมพวาเมื่อเรียนจบจากโรงเรียนแพทย์ การเป็นผู้บริหารคนแรก ของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งร่วมกันสร้างโดยการระดมเงินบริจาคจากชาวบ้าน การก่อตั้งธนาคารเลือดแห่งแรกในประเทศไทย การปราบซิฟิลิสที่ระบาดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง บทบาทของท่านในสงครามเชียงตุง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหญิง และผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลเด็ก การผ่าตัดแฝดสยามรายแรกของประเทศไทย ที่โรงพยาบาลเด็ก ที่ได้สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก รวมทั้งบทบาททางการเมือง เมื่อครั้งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ได้บุกเบิกสร้างโรงพยาบาลในภูมิภาค ริเริ่มงานสาธารณสุขมูลฐานให้กำเนิดนโยบายแห่งชาติทางด้านยา รวมทั้งบัญชียาหลักแห่งชาติเป็นต้น และรวมทั้งการสนับสนุนและโอบอุ้มองค์กรเอกชน เพื่อการพัฒนาให้มีบทบาทในสังคม ในวาระที่ท่านมีอายุครบ100 ปีในวันนี้ วันที่ 31 พฤษภาคม 2554 บุคคล องค์กร และสถาบันต่างๆได้ร่วมกันกับญาติพี่น้องและลูกหลานของท่าน จัดงานหนึ่งคนยืนหยัด หนึ่งศตวรรษเสมพริ้งพวงแก้วขึ้น เพื่อแสดงมุทิตาจิต และเผยแพร่เกียรติประวัติของท่านและการทำงานของท่าน ให้ชนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ และสืบสานปณิธานและอุดมการณ์ของท่านให้ดำรงคงอยู่ในสังคมไทยต่อไป วันนี้ขอพวกเราพบกับ หนึ่งคนยืนหยัด หนึ่งศตวรรษเสม พริ้งพวงแก้วณ บัดนี้ครับ
ศรีสัตวัตมิ่ง หมอเสมพริ้งพวงแก้ว สูงวัย ยิ่งสูงแวว ให้คารวะ และบูชา งานหมอนี้ศักดิ์สิทธิ์ งานหมอนี้ศักดิ์สิทธิ์ ให้ชีวิต คืนชีวา อายุและวรรณาสุขภละ เกษมสาร ชื่นชมอุดมทัศน์เป็นศรีสัตวรรษวาน ปรากฏให้จดจานคุณธรรมและความดี เสกเสมสิกขาลัยเป็นธงชัย เป็นปูชนี โลกนี้มีหมอนี้ สุจริตซื่อชื่อ หมอเสม โลกนี้ มีหมอนี้ สุจริตซื่อชื่อหมอเสมหมอเสมพริ้งพวงแก้ว
โครงสดุดีชีวิต เกียรติยศยิ่ง ของศาสตราจารย์ นายแพทย์เสมพริ้งพวงแก้ว ในวาระครบรอบ100 ปี ก็จะเป็นโครงสี่ แต่โครงแบบลูกเก็บนะครับเขาเรียกลูกเก็บนี่ภาษาระนาด กราบทูล กระหม่อมแก้ว ขจัดทุกข์ แผ่นดิน บิดา แห่งสาธารณ สุข เสน่หาลา เกิดการแพทยศาสตร์ยุค บุกเบิกสิริราช ปราชญเปรื่องแพทย์เจ้าฟ้า เก่งกล้า สยามขวัญ กราบทูลกระหม่อมแก้ว บทที่สองแสมาพริ้งพวงแก้วเก่ง รัตนาบุรุษมนุษย์มณี ใจเมตตาเพื่อนมนุษย์ ทั่วหน้า แพทยศาสตร์เปรื่องปราชญ์ดุจ ครูเทพพระไทย สยาม งามเกียรติยศ เก่งกล้า เป่า ฟ้า อัญชลี จบปริญญาแพทย์แล้ว ปฏิบัติ ชัยโชค สู้ไอวาตะกโรค หาราย อัมพวัน ช่วยมนุษย์เสียโลก สลาย โศกโรคหาย นฤมิตรองแพทย์ไว้ ต่อสู้พยันตราย เมฆสร้างฝน ช่วยข้าวเลี้ยง มนุษย์ สโลกแล แพทยศาสตร์สร้างวีรบุรุษ แพทย์แก้ว ใจกุศล วิเศษบริสุทธิ์ ช่วยมนุษย์ ชาติเจริญ พรานเกียรติยศจะเพลิดแพรวเลิศแล้ว มนุษย์มณี เชียงรายฝากเสน่ห์ไว้ งานแพทย์พิเศษศาสตร์ กู้ชีพประชาราษฎร์ทั่วหน้า สาธารณสุข ชาติเกียรติยศ ยิ่งใหญ่แพทย์เก่งกล้า เพื่อลา เกษมสาร แซมปริงพวงแก้วแก่งแพทยศาสตร์ประโยชน์ประเทศชาติรับใช้ เสียสละอย่างคุรุปราชกรรมนาถความดี พรีชีพมีแต่ให้ สิทธิวายบูชา ดุษฎี บัณฑิตแก้วแพทยศาสตร์กิตติมศักดิ์จุฬา มหิดล เอกราชรุ่งฟ้า เมตตาต่อ ปวงราชจะปราดจะเปลืองเรื่องลือ เรื่องชื่ออุโคตเก่งกล้า แรงล่าอัญชลี หฤทัย ปลูกมิ่ง ไม้ สุขันธมาน วิจัยวิจาร รุ่งสติปัญญาญาณ สว่างจ้า เห็นโลกทั่วจักรวาล ชีวิต วิญญาณ ชาญผ่องใส ไหว ฟ้า หลุดลา เลย สวรรค์ เจตนาโลก เจตนาโลกอ่อนน้อม เจตนา จักรวาล เพราะหนอมนุษย์ วิจารณญาณ สว่างแจ้ง ประโยชน์เพื่อ วิเศษวิสาล เกษมสุขสันติโลกลบประโศกตัณหา แรง แรง อวิชชา น้ำนิ่งไหลลึกอาจารย์เกษมอาจารย์เสม น้ำใส แควใหญ่น้อย ดงดึก ยิ้มมาวัน นิ่งวิ่งวนเหวลึก อยู่ใต้ ไหลเอื่อยบ่กระทึก สงบเสงี่ยมดังเรือ ลึกสติปัญญา สาย ซ่อน ไว้โพธิญาณ น้ำใจพุทธจะผ่องแผ้วคิดวิสุทธิยุติธรรมนิ่งดิ่งมโน คติสุด ลึกล้น ไหลวิจัย เพ่งวิจารดุด ศูนย์สว่างดินแดน ลึกแก่นโลก คิดพอ แก่นฟ้า นรก สวรรค์ เจริญสี สวัสดิ์วิเศษด้วย เจริญสีสวัสดิ์วิเศษไว้ ชีวิตวิญญาณพลังเสน่ห์โพธิญาณวาน สว่างจ้า พุทธธรรมช่วยกรรมฐานและ งานทิพย์นิรพานผ่านวัฏแต่สังสารนากว่าฟ้า มหาย สวรรค์อังคารกัลยาณพงศ์ ผมขอโทษขออภัยนิดหนึ่งจะต้องพูดนิดหนึ่งว่า เจตนาจักรวาลนี่เหมือนยกตัวอย่างตั๊กแตนตำข้าวนี่พอถึง ฤดูผสมพันธุ์นี่ตัวเมียจะหันมากัดคอตัวผู้ขาดทันที แล้วก็ พอคอตัวผู้ขาดนี่แรงราคะดำริษนาอะไรต้องเทไปหมดเลยเทไปสิ้น อันนี้คือเจตนาของจักรวาลเจตนาของโลกมนุษย์ที่จะ ให้พันธุ์ตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยมีอยู่เต็มโลกเหมือนเจตนาหญ้าดอกหญ้าลอยไปแล้วจะมีร่มชูชีพคือความเมตตาของแม่ไปวางลงในอุณหภูมิที่เหมาะแล้วดอกหญ้าขึ้นเพราะว่าเจตนาของโลกมนุษย์จะให้หญ้าคลุมโลก แล้วมนุษย์ที่เกิดมานี่ส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเจตนาโลกจักรวาลโดยมนุษย์ไม่รู้สึกตัวมนุษย์อาจจะกราบพระวันละหลายหน แต่ไม่รู้ว่าเทพเจ้าหรือพระเนี่ยอยู่ในวิญญาณของตัวเอง พระได้อยู่ในตนแต่ว่าไปกราบที่อื่น แค่นี้ครับสวัสดี
หนึ่งคน ยืนหยัดหนึ่งศตวรรษเสมพริ้งพวงแก้วประกาศเกียรติแน่แน่วประจักษ์แล้วผลความดี